สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกครั้งเลยนะครับ กับพวกเราหงุดหงิดสะกิดแคมป์โอ้โหก็ถือว่าเป็นการออกเดินทางไปตั้งแคมป์ครั้งแรกของฤดูกาลนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่พวกเราห่างหายแต่ว่ายังดีที่ไม่ห่างเหินนะครับ ที่ว่าจากการไปแคมปิ้งกันมาตั้งนานนะครับ เพราะว่า เพิ่งจะผ่านหน้าร้อนและหน้าฝน ก็วันนี้นะครับเราก็จะไปกันที่ 222 Mountain Camp นะครับ อยู่ที่หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยของชาวหงุดหงิดสะกิดแคมป์ที่จะได้มาเยือนจังหวัดอุทัยนะครับ ต้องมาดูว่าอากาศกลางคืนจะเย็นไหม เพราะว่าตอนกลางวันนี่ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว แล้วก็เดินทางจากกรุงเทพมาใช้เวลาน่าจะ 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางใกล้จะถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักเลยครับ
Took the highs with the lows, now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Because I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Because I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect.
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป เที่ยวกันที่หุบป่าตาดนะครับ เดี๋ยว กำลังจะถึงแล้วอยู่ไม่ไกลจากที่พัก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หุบป่าตาดเลย
วันนี้เรามาเที่ยวกันที่หุบป่าตาด นะครับ เดี๋ยวเราไปดู อะไรนะมันเรียกว่าป่าดึกดำบรรพ์
อ่า
ไป เป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ที่มีสี่ตุ่มใช่ไหม ไดโนเสาร์เหรอวะ ใครบอกวะ
มีตรงนี้แต่มันลบไปแล้ว
สัมผัสหิน ภูเขาหินนะ น่าจะเป็น
โอ้โหตัวเริ่มเลย
งูเขียวอ่ะ
ไงบ้างคะหลังออกจากถ้ำ ยังไงคะ
ไปกัน
เป็นยังไงคะ สุดๆ
นี่ไง ทำเพื่อ
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจ ว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจ ไม่มีวันลืม
สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่2สำหรับพวกเราหงุดหงิดสกิดCamp ก็วันนี้จะมาขอ รีวิวลานกางเต็นท์
หมูทอดอ่ะ
ใช่รีวิวหมูทอดอะไรวะใส่สามเกลือไปด้วยทุย นะครับ
แก้วมาดู
เราอยู่ที่222 Mountain Camp นะครับอุทัยธานี
หมูสุกยังอ่ะ
หมูใกล้จะสุกละแดงเหลือนิดนึง นะครับ
ชอบชอบ
บอกก่อนเลยที่นี่ กลางคืนนี่อากาศเย็นมาก
ไม่มีเลย
ถ้ามานี่แนะนำนะครับต้องมีเสื้อกันหนาวมาด้วยแล้วก็มีเนื้อมาหนึ่งถาดแช่ไม่ใช่ นะฮะแต่อากาศกลางคืนดีมากและดาวเต็มท้องฟ้าเลยครับบอกเลยว่าคืนที่ดาวเต็มฟ้า อะไรต่อนะ
ฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ
ฉันจินตนาการถึงหน้าเธอใช่
หมูสุกยัง
อีกนิดนึง
ครับทีนี้เราไปดูห้องน้ำกันนะครับเป็นห้องน้ำรวมนะครับไม่แยกชายหญิงนะ ก่อนเข้าต้องเปลี่ยนรองเท้าให้นิดนึงนะครับผมบอกเลยห้องน้ำที่นี่สะอาดมากนะครับ ก็จะมีทั้งหมด6ห้องนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยแล้วก็จะเป็นชักโครกนะครับแล้วก็จะมี ที่ล้างหน้าแปรงฟันอยู่ทั้งหมด4จุดนะครับอยู่ข้างหน้าห้องน้ำแล้วก็จะมีซิงค์ล้างจานให้2หลุมนะครับพร้อมกับที่ทิ้งขยะอยู่ข้างหลังนะครับผม
แล้วก็ <coughs> ในส่วนของค่ากางเต็นท์นี่นะครับ คนละ150 บาท ถือว่าถูกมาก คุ้มจริงๆมาเสีย150นี่
ชิมหมูยัง
ชิมหมูแล้ว <laughs> อะไรวะ ได้วิวภูเขาขนาดนี้แล้วก็อากาศด
เอาไม่สุก
ี ลานหญ้าสวย
มีน้ำผ่าน
มีไฟฟ้าให้ใช้แล้วก็มีจักรยานนี่กิจกรรมอีกงานหนึ่งของเขามีจักรยานให้ปั่น ปั่นไปไหน ถามมึงเดี๋ยวว่าปั่นไปไหน
ปั่นให้ปวดขาไปเล่น
อ๋อปั่นให้ปวดขาเล่นๆ <laughs> แล้วก็อีกงานหนึ่งนะครับที่นี่ก็มีบ้านพักด้วยบ้านพักก็จะมีอยู่4หลัง
ไม่เคยหันเลยว่ามาพุทธ
แต่ว่า จะมีหลังใหญ่1หลังแล้วก็หลังกลาง1หลังแล้วก็จะเป็นหลังเล็กอีก2หลัง
ข้าวเหนียวได้อยู่นะ
หลังเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ราคา
ได้ ภูมิใจอ่ะ
1,800 บาท นะฮะแต่ว่าอีก2หลังเนี่ยไม่รู้
สองหลังก็เปลี่ยนทีมแล้ว
อีก2หลังก็
เปลี่ยนทีม
แอดมาถามเจ้าของเองแล้วกันนะครับจองได้ทางไหนนะในเพจปะ
ใช่
เพจเจอร์นะฮะกด 1133อ๋อ
ใช่ ไม่ทันครับเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันด้วยลองสอบถามราคากันดูแต่ว่าถูกสุดก็คือ 1,800 หลังเล็กนอนได้2คน เขาไม่มีอาหารเช้าให้แต่ว่าเขาจะมีเป็น
ขนม
อาหารกลางวัน
อาหารกลางวันใช่แล้วก็อาหารเย็นอะไรของมึงวะเนี่ย นะฮะก็จะมีเป็นโจ๊
พอแล้วใหญ่
กแบบอุ่นเวฟให้ก็
โจ๊กถ้วย
เป็นโจ๊กถ้วยมีไส้กรอกแล้วก็มีน้ำ
มีไส้กรอก อัดลมน้ำ
มีน้ำอัดลมมีน้ำส้มน้ำเปล่าให้ก็ถือว่าให้เยอะถือว่าคุ้มเลยแหละถ้ามานอนบ้านนะฮะถ้าใครที่ไม่ชอบกางเต็นท์
ให้จนตกใจ
ก็ มีเครื่องครัวให้ตู้เย็น ไมโครเวฟ
กระติกน้ำร้อน
กระติกน้ำร้อน
เฮ้ยน้ำแข็งฟรี
และที่สำคัญ น้ำแข็งนี่ให้1ถังใหญ่แต่ไม่รู้ว่าเขาให้ใช้กี่คนไม่รู้เมื่อคืนผมใช้คนเดียวเลยหมด1ถัง
ตอนแรกเขาไม่รู้เขารู้ตอนนี้แหละ
ตอนแรกเขาไม่รู้แต่รู้ก็วันนี้แหละ
<laughs> รู้ว่าคลิปนี้แหละ
นะฮะ ก็ มีอะไรอีกนะที่นี่หมูมีหมูอีกแล้วเหรอ
เนื้อเนื้อ
หมูไม่หมดอีกแล้วเนี่ย
เนื้อ
จะบอกสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆนี่ก็จะมีหุบป่าตาดนะฮะเป็นป่าดึกดำบรรพ์เลยไปนิดนึงครับมีอะไรนะที่มึงไปมาหลอกกูให้จะไปเลย
ได้
ชื่ออะไรนะ
ภูเขาสวิตเซอร์แลนด์วะ
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยมันมีอะไรสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
มีปลั๊ก
มีปลั๊กใช่สวิต
อยู่ใน
ดีมาก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน
เออ
นะครับผม
บิดได้ไหม
เนาะก็มีที่หุบป่าตาดนี่ก็จะเป็น
ไม่เอาดีกว่าให้บิดต่อดีกว่า
เหมือน ถ้ำ ทะลุถ้ำเข้าไปแล้วก็จะไปเจอ
ฝากบิดนะครับ
ดูพืชพันธุ์ธรรมชาติ แล้วก็ มันมีนี่ กิ้งกือมังกรสีชมพูซึ่งพวกเราได้ไปเจอมาเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนี
นี่
อะ
กิ้งกือมังกรสีชมพู
กิ้งกือมังกรสีชมพู ที่เรา
โห
เรามาหา
ต้อง
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างนะ
หลบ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 
ข้างล่าง
โห
ไม่ใช่หมายถึงให้หลบคนไป
มีเต่าด้วยใช่
เตะเต่าเตะเต่า
มีเต่าด้วยทำไมวะเต่าต้องมาอยู่
เลขเป็นเลข
เป็นเต่าไฟฟ้าหรือเต่าอังโล
นั่นมันเต่า
อ๋อ
ก็ภาพรวมที่นี่ก็คือดีบอกเลยว่า
เอ้ยแต่บอกด้วยหุบป่าตาดนี่แมวห้ามเข้านะสัตว์เลี้ยงไม่ให้เข้านะ
พอดีพอดี
เออเออ
แต่ที่นี่เข้าได้
อ๋อสถานที่มันเป็นสถานที่ราชการเหรอเป็นอุทยานเขาไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าอยู่แล้วเราไม่ได้เข้านี่เมื่อวานเนี่ยเขาไม่ให้เข้าเลย
ใช่เพราะว่าต้องอยู่กับแมว
ใช่ครับ
อ๋อ
มีแมวนะ มันดูแมวไหม
ที่เนี่ย
ที่ห้องที่ห้อง
ดูที่ไหน
บอกที่นี่เอา
นะครับผมมีใครจะเสริมอะไรไหมครับที่นี่
เสริมเตียงได้ไหม
เสริมเตียง
ไม่ถึงบ้านพักอะเสริมเตียงได้ไหม
เต็ม
ไม่น่าได้ฮะ
อ๋อมันเต็มเหรอ
ที่น่าจะไม่พอ
เออลืมรีวิวไว้หรือเปล่า
นะครับ รีวิวอะไรอีกครับ
มีงานแต่งข้าง
มีงานแต่งต้องรีวิวด้วยเหรอ ผมตื่นเพราะว่าเมื่อเช้าเสียงตึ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 งใช่ไหม
ๆอ่ะ เราต้องรีวิวต้องรีวิวให้หมดไงคนเผื่อใครอยากจะมาจัดงานแต่งแถวนี้
อ๋อ ก็ได้นะครับ
อืม
หรือคุณจะจัดใหม่
คุณจะจัดไหม
นะครับก็ไม่มีอะไรโดยรวมถือว่าดีอันสัตว์เลี้ยงเข้าได้แอร์เคลื่อนที่เข้าได้คิดเพิ่มไหม
ไม่รู้
อ๋อเขาคิดเพิ่มแต่ยังไม่เก็บยังไม่บอกเขาเรายังไม่ได้จ่ายส่วนต่างเลยนะครับ นะเดี๋ยวเราต้องไป ก็
เราต้องรีบกลับแล้ว
ถ้างั้น ก็ไม่มีอะไรแล้วนะตื่นเช้ามาก็
เอาปลากันเลี้ยงได้
แด
ร้อนร้อนร้อนอยู่
ดก็ดี แดดดีอย่างนี้ดีแป๊บเดียวครับของแห้งหมดแล้ว เพราะว่าของสด
เอาเพื่อนไม่หั่นอ่ะ
กินหมดแล้วไงเหลือแต่ของแห้ง
ก็
แฮ่
ลองมือ
อ้าวไม่มีใครฟังกูเลยโธ่ นะครับผมอ่ะถ้างั้นก็
เอาเขียงไหมอะไม่เอาลูก
ขอจบการรีวิวด้วยประการแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน
เออเพื่อนไม่ชอบเสียงเหรอ
ครึ่งหนึ่งใช่ปะล่ะงอกใช่ไหม
แล้วก็ พบกันใหม่นะครับโอกาสหน้า
ไม่ก็หั่นเป็นตัว
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ